ครับพอครบรอบที่สาม
คุณบ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนพอดีอยู่ย่อแม่เอ้
เราก็จะ นำกฐินมาถวาย
ย คุณบ่มีเข่าใจเรานอนหลีอยู่บ่เป็น
พอครบรอบที่สอง
ขบวนแห่ทั้งเบิดทั้งปวงมาฮอดแล้วบอกครับ
ถวาย ครับ ก็ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญตักเยอะครับวันนี้
ตอนนี้ ทีมงานและคณะคุณจักรพงศ์บุญโต ผู้จัดการโรงสี
ข้างหน้าก็ได้นะครับ
มาอยู่ บริเวณวัดบ้านธาตุน้อยของเรา รวมไปถึงท่านผู้อำนวยการสมประสงค์ผอ.ดรสมประสงค์โยธนาในยุคบ้านเฮาเวลาปัจจุบันนี้ รักษาการดูแลโรงเรียนบ้านดินดำคำให้หารอุบลราชสามัคคีพ่อ เป็นผอ.หลัก อยู่ที่โรงเรียนบ้านธาตุน้อยศรีประชาวิทยาการตอนนี้เพิ่นให้เกียรติมา ร่วมถวาย กฐิน นำกันครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการดรสมประสงค์ครับผอ.ครับ ผมจะได้เรียนเชิญท่านจับฉลาก จับให้นะครับเริ่มจับฉลากตู้เย็นครับ ขออนุญาตครับ ครับผมขออนุญาตครับ พี่น้องต้องการลงทะเบียนตู้เย็นนะครับห้าจุดหกคิวมีอยู่หนึ่งเครื่องแต่เชิญได้ครับ ตอนนี้ลงทะเบียนได้อยู่ที่จุดตรวจเซียมซีครับ น้องน้องน้องตอนนี้ได้ทราบว่ามีอยู่แล้ว
ครับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญกฐินของเราก็
ห้าสิบกว่าคนเหลืออีกห้าสิบคน
ตอนนี้กำลังเข้าสู่บริเวณ
เพิ่นเอาร้อยหนึ่งครับ
ศาลาประกอบพิธีของเราครับ
ร้อยคน บัดนี้ผมจะขออนุญาตขึ้นเทิงศาลา พี่น้องแห่มาแล้วหิวน้ำด้วยหรอก กำลังเข้าไปหากินน้ำตามโลกท่าน เอากินให้อิ่มแล้วขึ้นเทิงศาลาเอาบุญน้ำกัน
หลังจากเมื่อวานเราได้
ไปกินข้าวปุ้นเอาบุญน้ำกันกับพี่น้องบ้านีดินดำเด้อครับเด้อ
ทำพิธ ทำบุญอุทิศกุศลให้สำหรับผู้ที่ล่วงลับไปครับ
มาร่วมถวาย ปัจจัย
สำหรับในเช้าวันนี้ก็จะเป็นการ
อยู่ในศาลา ห่วงน้ำกันครับผม
ถวาย
นี่เราเพิ่นคณะคุณอัครพงศ์
กฐิน ผ้าสบง
บุญโตงนะครับผู้จัดการโรงสีเปลือกใน
จีวรสังฆติครับ ก็จะมีประกอบซึ่งเป็นพื้นฐานของการ
เป็นโรงอาหารสัตว์บอก เอา
ทำบุญกฐิน
ดอกเตอร์บุญโตง
ส่วนปัจจัยที่นำมาก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการทำกฐินของเราตาม
ธุรศัพท์บุญเพิ่นโทรมาที เดี๋ยวตามมาบอก
จารีตประเพณีที่เราได้ทำกันมา
เฮ็ดไปเจ้านี่ มันมีอยู่สิบ สิบหก ห้าแปด มันเบี้ยมาเพิ่มมาเฮ็ดไว้หนึ่ง
ครับให้ท่านดูบรรยากาศในบริเวณพระ ศาลาประกอบพิธี ถวายบุญกฐินสำหรับเราครับ เราก็ได้รับเกียรติ เกียรติทุกท่านเข้ามาร่วมงานในปีนี้ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่มา ร่วมทำบุญ ถวายกฐินของเราประจำปีนี้ ตั้งแต่เมื่อวานครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองเป็นวันสุดท้าย
เอาตอนนี้ ขอผมทราบ
สำหรับบุญกฐินของเรา
ตอนนี้เตรียมการที่เทิงศาลา นะครับขอเชิญชวนพี่น้องเข้า
ทางผู้นำและก็ชุมชนบ้านดินดำ
ขึ้นมาด้านบนนะครับเด้อ
ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ
พระครูดรสำริดสบายย่านคุณเจ้าคณะตำบลธาตุน้อย
ที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ครับ
พระครูปริยัติศีลาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดบ้านธาตุน้อย
ตอนนี้ ท่านพระครูก็
พระอธิการ
กำลังเข้าสู่
โลกนาภูติทโล
ที่จะดำเนินการประกอบพิธีต่อไป
นะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านดินดำ พระอาจารย์พระอธิการสว่างเตชะธัมโมเจ้าอาวาสวัดบ้านท่าน และคณะสงฆ์
สวัสดีครับผมขอตรงนี้เนี่ย <laughs> มันมันจึงจะเก็บภาพได้ครับโทษครับ วางไว้ก่อน
วันนี้มีความภาคภูมิใจและดีใจเลยครับ ใจอิ่มอกปลื้มอกปลื้มใจครับ ที่พี่น้องต่างบ้านต่างเมืองต่างจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมทำบุญกฐินสามัคคีนำกันเมื่อทุกเพื่อน โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านอินสารชัยวัฒน์ ถึงแม้ว่าครอบครัว จะได้รับความทุกข์อยู่ คือจัด
ก็เป็น
ปฏิบัติงานอยู่ไปได้
หลากหลายครับที่
นะครับ
สักการะชนก็มาร่วมศรัทธา
เอาเทศรถลูกเทศรถ
ที่วันนี้ ครับ ก็ถือว่าเราร่วมทำบุญร่วมกัน ทั้งคนในชุมชนและก็ มาต่างแดนต่างไกลก็มาร่วมทำ ด้วยกันครับ ก็ถือว่าการทำบุญกฐินเป็นมหา กุศลอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งครับของเราชาวพุทธ เป็นจารีตประเพณีที่เรานับถือปฏิบัติกันสืบต่อกันมา ช้านานครับ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเราก็มีการปรับเปลี่ยนกัน จากการถวาย ผ้า จีวร ซึ่งประกอบไปด้วย สบงจีวรแล้วก็สังฆาติครับเราก็มีปรับเปลี่ยน มีการปัจจัยเพิ่มเติมคือการเป็นเงินคิดขึ้นมาครับก็ ในคริสเตียนเราก็ถือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งครับ จัดเป็นปัจจัยบริขารที่สำคัญในปัจจุบันที่เรา ต้องมี เนื่องด้วยทางวัดยังขาดแคลนครับ ที่จะดำเนินการ ซ่อมแซมปรับปรุงก่อสร้างพระอุโบสถตามที่ท่านได้รับชมในคลิปก่อน
อ้าวเครื่องเสียง รถแห่เด้อ ขออนุญาต คุ้มค่าละ คุ้มค่าเวลาแล้วละ ถวายกฐินแล้วค่อยว่ากันอีก นะครับ ถวายองค์กฐินแล้วค่อยเปิดเพลงวันกันอีก พี่น้องอยู่ข้างล่ ขึ้นมาเพิ่มครับเด้อ พี่น้องอยู่ข้างล่างขึ้นเทิงเด้อ อ่าผู้อยู่ทางใต้โรงทานครับ ที่ทางใจนางขึ้นมาเด้อเด้อ ขึ้นมาเด้อ เอาตอนนี้คุณสุรศักดิ์บุญเชิญพร้อมแล้ว ถามหาอยู่ครับเมื่อสักครู่ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการดรสมประสงค์โยมนาและคณะ โรงเรียน บ้านดินดำครับเทิงศาลาเด้อครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับ กราบเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการดรสมประสงค์โยมนาและคณะโรงเรียนบ้าน ดินดำนะครับที่บนศาลาครับ โรงทานครับ ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกว่าให้หยุดสักวัน อย่าเป่าอย่าเป่าเปิด เออโอ้ว่าพี่น้องหิวละแต่ว่าหยุดก่อนนะครับเพื่ออยากให้พี่น้องขึ้นมาเทิง ฉะนั้นผมเลยขออนุญาตนิมนต์โยมแม่โยมพ่อเลยอยู่ข้างล่างขึ้นมาเทิงหน่อย เก้าอี้ยังเหลือหลายอยู่ครับ เก้าอี้ยังเหลือหลายอยู่ นะครับ พี่น้องครับขั้นตอนเทิงศาลา ขั้นตอนที่เทิงศาลาในมื้อนี้นั่น เพิ่นกำหนดเอาไว้ดังต่อไปนี้ ผมก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นก็จะเป็นบทบาทของคณะยกย้อยนะครับ กล่าวคำ
โอ้นี่เดี๋ยวมันก็ท่ายกว่าหันบ่เห็น
บูชาพระรัตนตรัยจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอน ไหว้พระรับศีลนะครับกล่าวคำถวายกฐินนะครับ แล้วก็ พระอุปโลกกฐินเพิ่นจะได้แต่งตั้งคือสิกำหนดเอาไว้แล้วนะครับพระครูวิสุทธิกัลยาณคุณก็จะอนุโมทนากฐินนะครับจากนั้นก็จะกล่าว ถวายครับ ถวาย ถวายปัจจัย แล้วก็พระคุณเจ้าก็จะให้ศีลให้พร สุดท้ายนะครับก็คือ เป็นการที่จะ
เพิ่นได้เช็คไมค์
ผู้รับกฐินจะเป็น
เพิ่นได้เช็คไมค์ก่อน
พระพรหมน้ำพระพุทธมนต์เป็นลำดับสุดท้ายอีหลีนะครับนี่คือขั้นตอนคร่าวๆ
เดี๋ยวจะนี้ ไม่เสนอ
นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ครับขออยากเรียนเชิญ ท่านผอ.สมประสงค์ ดร.สมประสงค์ยมนาถ เป็นผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนบ้านดินดำเป็นผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนบ้านธาตุน้อยศรีประชาวิทยาคารและก็มารักษาการดูแลโรงเรียนบ้าน ดินดำคำให้อนุรักษ์สามัคคี ดูแล อยู่สองโรงเรียนครับ ประกาศนิมนต์กันนะ พระอาจารย์สวัสดิ์เตชะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดบ้านธาตุ เอาขึ้นมาเลยครับเด้อเอาพี่น้อง เมื่อมาถึงข้างบนแล้วจะให้หาที่นั่ง เก้าอี้ที่เหมาะสมขาเก้าอี้แข็งแรง นั่งนั่งไปอย่าให้เก้าอี้ขาหัก เก้าอี้ขาหักก็เป็นยังดอก มันตายนะ ผมเคยเด้
ทีนี้ว่าสิได้เพิ่มซองอีกได้ดี
นั่งอยู่นี่เก้าอี้ผ้าดังครับ เสียงดังโพเวทุกสายตาไปเก้าอี้โต๊ะผมนั่ง
เขาเขาเตรียมไว้แล้วบ่ซอง ได้เพิ่มแล้วแม่นบ่ บ่เฮ็ดไว้อย่างสิบห้าเดี๋ยวเมื่อวาน
หัวเราะ
บ่
แต่นอกตาย
อืม อืม บอกไปซอง
คือที่พ่อแล้วเนาะครับผู้ใหญ่บ้านหรือยังไง จัดเตรียมเรียบร้อยเนาะ ผู้อยู่ข้างล่างถึงมาเรื่องแม่เด้อถ่ายอยู่ อยากให้เวลาคนละสามสิบวินาที ถึงมานั่งเก้าอี้มีหลายอยู่แม่ เก้าอี้มีหลายอยู่หาด้วย เก้าอี้มีหลายตัวอยู่
ครับ ขออนุญาต อาจารย์วรเวช
ครับ
ครับ ตอนนี้คงจะได้ เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่ได้นำ
ครับผม
ชาวบ้านดินดำ ครับที่เคารพทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมก็จะ ขอนำท่านเข้าสู่พิธีถวาย องค์กฐินเป็นลำดับต่อไป โอกาสนี้นะครับกระผมให้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณณัฐพงศ์
ไว้เขาเตรียมไว้แล้วบ่ ไว้กับน้ำ
ภูมิโปร่งผู้จัดการโรงสีเปลือกใน อาหารสัตว์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผม
ครับ
พี่น้องพนมมือขึ้นครับ
ครับ พี่น้องทุกคนพบมือ
ต่อไปจะเป็นมรรคนายกย้อยผู้จะดำเนินการ นำผ้า บูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญครับ
อ่ะกราบครับ
ทุกคนพร้อม
อันธรรมยังพุทธัสสะอุปปาทนามาการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสังฆาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสักการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสักการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา อาทิยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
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 ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะธรรมนังลิขิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
มีบาย
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นั่ง ใกล้ๆ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
นั่งก่อน นั่งเดี๋ยว
ทะเย
ภาพอยู่ในตัวกัน เครียดแต่เมื่อคืน
ลุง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 หาย เดี๋ยวไป
ครับสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ก็ให้ท่านได้ดูยาวครับเป็นช่วง ประกอบพิธีถวาย กฐินครับ
กินหนังยัง
เอาเลยเดี๋ยว เก็บภาพก่อน คลิปนี้จะยาวหน่อย
เอาอีกว่ะ
สิบกว่าโตพุ่นแหละ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเอามาอยู่ แล้วทีเดี๋ยวเพิ่นเอามาอยู่ เดี๋ยวมาเพิ่มอยู่ นี่ ไม่จะบอกจะนี่ ภาพก่อน เอาตอนดูนี่แหละ
เราเอา สองคนแสดง
โอ้ผมไม่ยังมาหรือเปล่า
อยู่ด้านบนตอนนี้
ข้างหน้า
พระครู
เช็คข้างหน้าก่อนเลย
วิสุทธิกัลยาณคุณก็กำลังจะ เตรียมว่า
ทีนี้เอาต้อนี้ก็ได้
จะได้กระทำอะไรแบบไหน
ตอนนี้เต็มไหมก็เลือก
นะครับ การถวายกฐินนี้ก็มีขั้นตอนที่ซึ่ง พี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนจะต้อง พึงจดจำสอนด้วยประสบการณ์ตรงในวันนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นก็ไม่เคยได้จัดการเตรียมในลักษณะอย่างนี้เพราะว่า กฐิน มันซึ่งจะแตกต่างจากผ้าป่า ครับ ฉะนั้นขั้นตอนวันนี้จึงเป็นพระคุณอย่างยิ่งที่พระครูดอกเตอรวิสุทธิกัลยาณคุณ ท่านได้ เมตตากับพวกเราได้บอกแนะนำ ซึ่งวันหนึ่งเป็นครูอาจารย์ที่ จะให้เราจดจำด้วยประสบการณ์ตรงจริงๆนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพยิ่งครับ เจ้าคณะตำบลธาตุน้อยนะครับ ให้คำแนะนำกับ นายกไม่ใช่
มาไว้สองตัวนี้เนี่ยเพื่อพิธีกรผม
หมอนวดจ่อยนะครับ เป็นยังคือว่าหมอนวด
นี่ได้คือ
เป็นนวดแผนโบราณมือแข็งครับแข็งทุกอย่าง
ครับ
นะครับหมอนวดจ่อยเป็นนายกบาดีดำอดีตนะครับ ว่าที่ต่อไปเป็นว่าที่ พ่อพามนะครับ ซึ่งบางครั้งเราเราไม่รู้นะครับว่า ท่านพูดอะไร ให้คำแนะนำอย่างไร นะครับ แต่เราก็ต้องจดจำว่าเออขั้นตอนเป็นแบบนี้นี่คือผู้ที่จะถวายกฐินที่ไปนั่งด้านหน้าสุดนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ท่านประธานในพิธีนะครับ เข้าใจว่า ท่านณัฐพงศ์ บุญโปร่งนะครับท่าน ผู้อำนวยการด็อกเตอร์ สมประสงค์ยมนา แล้วก็ เจ๊กุ้งนะครับเจ้าของผู้ที่ซึ่งนำ รถจักรยานมาให้พวกเราได้จับฉลาก และก็ ท่านสุรศักดิ์บุญเชิญนะครับเจ้าของผู้จัดการ พี เอส ไอ และเป็นที่ปรึกษา ตรวจสอบที่ผู้ศึกษาและตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ
ครับต่อไปเป็นลำดับพิธีการเข้าสู่ ถวาย ผ้าสังฆทานครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนจอย ให้ให้ให้พระครู พวกทางนี้พวกไว้เลยพระครู จอยเนี่ยเบิ่งพระครู เพิ่นพร้อมแล้วเข้าสังเกตเบิ่ง เพิ่นพร้อมเขาถึงมา ครับถวาย เดินทางต่อครับ พวกทางใจดีพวกไว้นะครับ การที่ผมได้ร่วมงานและเป็นงานนะครับ ต้องดูขั้นตอนไปตามระบบจริงๆของการถวาย องค์กฐินนะครับ